สวัสดีค่ะทุกคน เปิดมาที่ร้านอาหารเลย ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Rising Yakiniku Buffet สถานที่เนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นจะขึ้น map ข้างล่างไว้ให้นะว่าอยู่ที่ไหน บุฟเฟ่เนี่ยเป็นบุฟเฟ่เกี่ยวกับเนื้อ เนื้อแล้วก็เนื้อเต็มไปหมดเลยนะ เขาจะมีทั้งหมด สาม คอร์สด้วยกัน คอร์ส A B C คอร์ส A เนี่ยจะเริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า คอร์ส B หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนคอร์ส C จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เราจะมากินที่คอร์ส C กัน เขาจะมีเนื้อพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็รวมถึงมีหอยนางรมญี่ปุ่น เราอยากจะกินแบบสดๆ หรือว่าจะให้เขาปรุงมาให้สำเร็จก็มี รวมถึงเขามีปูทาราบะก้ามปูทาราบะกินให้เต็มที่เลย ชั่วโมงการกินคือที่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือ เก้าสิบ นาทีนั่นเอง เราสั่งอาหารมาเยอะมาก ก็คือที่นี่เนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มแล้วก็รวมถึงมีพริกมีกระเทียมทั่วไปให้เลยให้เราปรุงไปเอง อีกอย่างหนึ่งคือการกินเนื้อเนี่ยสิ่งสำคัญนั่นก็คือการมีเกลือแล้วก็พริกไทยที่นี่ก็จะมีให้ เดี๋ยวเรากินกันไปพลางแล้วเราพูดคุยกันไปพลางดีกว่าไป เทคนิคของการกินบุฟเฟ่ต์นะทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราควรจะอดอาหารเพื่อที่จะแบบมากินบุฟเฟ่ต์แต่จริงๆมันคือความเข้าใจที่ผิดนะเราควร warm มาบ้างหรือกินอะไรเล็กน้อยมาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเหมือนกระเพาะของเราถูก warm มาแล้วเนี่ยมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะพร้อมรับอาหารมื้อต่อๆไป ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยคือกินบุฟเฟ่ต์แนะนำว่าเป็นตอนเย็นเพราะว่าตัวกระเพาะของเราเนี่ยถูก warm มาหลายมื้อแล้วอะมื้อเย็นของเราก็จะเป็นมื้อที่พร้อมที่จะเผด็จศึกในการกินนั่นเอง เราก็จะพูดไปเราก็กินไปนี่เนื้อ ดูมาก อืม หอยนางรมญี่ปุ่น ตัวนี้ไม่มีสมาธิในการถ่ายคลิปแล้วอะหิวหิวมาก แค่ไส้กรอกก็อร่อยอะทุกคน สิ่งที่ควรงดก่อนที่จะมากินบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็คือเราควรจะหลีกเลี่ยงแป้งแล้วก็น้ำตาลเพราะว่ามันจะทำให้เราอิ่มง่ายแล้วก็อิ่มเร็วด้วยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากินแป้งหรือน้ำตาลเข้าไปเนี่ยน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นแล้วมันก็จะสั่งให้สมองของเราคิดว่าเฮ้ยเราอิ่มแล้วจะเห็นได้ว่าร้านบุฟเฟ่ต์ทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีน้ำเปล่าเขาจะมีพวกน้ำหวานน้ำโค้กน้ำชาทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าเป็นส่วนที่จะทำให้ตัดกำลังเราในการกินนั่นเองบางคนบอกว่าเอ้ยกินโค้กแล้วมันจะช่วยแก้เลี่ยนแนะนำวิธีนึงที่จะช่วยแก้เลี่ยนนั่นก็คือการกินผักการที่กินผักเนี่ยจะสามารถทำให้เราแก้เลี่ยนในการกินอาหารได้มากขึ้นเนาะ happy ไหม ไม่ไม่ happy เหรอ happy ค่ะเพราะว่ากินฟรี นี่อันนี้ก็คือลิ้นวัว ลิ้นวัวที่อื่นเนี่ยเขาจะสไลด์มาบางเลย แต่ที่เนี่ยลิ้นวัวหนาๆอย่างนี้เลยอะเราจะลองจิ้มก่อนนะเพราะว่าเราไม่เคยสัมผัสลิ้นวัวกลัว พ่อครัว
간지럽게 가끔은 한
เรากำลังจะทำผิดกฎเพราะเขาบอกว่าห้ามกินแป้ง แต่ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าว ขอตักบ้าง แต่ข้าวปั้นเขาอะเขาไม่ได้ใส่ข้าวเยอะมากนะ ไข่ปลาแซลมอนเยอะ แต่เขาให้ข้าวน้อยก็โอเค ไอติมโค้ดของเรา
ตั้งเลยตั้งเลย ตั้งเลยตั้งเลย
ปอยหิวน้ำไหมลองหิวน้ำ
เอาไป ไก่เมาเนื้อ
เมาเนื้อ ดูดอีกแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำการมากินบุฟเฟ่ต์ควรแต่งตัวสบายๆใส่กางเกงที่มันสามารถขยับขยายได้เพื่อที่จะไม่อัดแน่นเกินไปนี่เหมือนเฟิร์นเฟิร์นจะใส่เป็นกางเกงแบบ นี่สบายๆตัดภาพมาที่นี่คืออะไรนี่คือข้อเสียของการใส่กางเกงยีนมากินบุฟเฟ่ต์นะต้องขดอย่างเงี้ย กินเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วก็ออกมาสรุปกันหน้าร้านก่อน คือที่เนี่ยมันมีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากเลย ไม่จำเป็นว่าจะมากินแค่ร้านนี้นะ มันมีร้านเยอะแยะเลย ถ้าจะมาร้านนี้นะ มันจะอยู่ตรงขวามือสุดเลยก็คือ Yakiniku Rising Buffet ลองมากินกันตามๆดูเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเฟิร์นจะไปที่ไหน หรือว่าจะมีคอนเทนต์อะไรฝากกดติดตามด้วยนะ จะทยอยอัพคลิปเรื่อยๆนะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม subscribe ด้วยนะคะ ค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะ วันนี้ไปละ ไปดูเพื่อนๆกินต่อ เราก็จะไปเสพความอิ่มเอมของเพื่อนๆต่อนะ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย